สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ากินข้าวแลงนำกัน แนวกินข่อยมื้อนี้สิได้ตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยพี่น้อง กับแกงอัน อันนี้แหม แกงบักฟักแหมพี่น้อง <laughs> แกงบักฟักใส่เส้นล่อน แกงบักฟักใส่หมูใส่เส้นล่อนจ้ะพี่น้องผักก็มีผักบุ้งกับมักสะตอจ้ะ กับบักเขือ ผักหลายๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้แล้วก็ยอดบักกะเสกอ่อนกับผักหนอก มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้ะ ข้าวเหนียวมื้อนี้ ตำบักหุ่งมันก็ต้องข้าวเหนียวเด้เนาะจ้ะพี่น้องมันจังสิเข้ากันแหมมันได้คุยเนาะ มาจ้ะมา อืม มันจะเอามีด ปาดมาไว้ ไม่ต้องสับ ไม่ต้องบักสตอไม่ต้องบักกระเสก กินเดียวกัน เส้นร่อน เส้นร่อนหรือว่าวุ้นเส้น แกงใส่หมู แกงแบบเล่าๆละจ้ะแต่ว่าใส่วุ้นเส้นก็คือ ใส่ผักอีตูหอมๆ อาแฮมอาแฮมอยู่พี่น้องจักเป็นจั่งใดตั้งแต่เซาโควิดมา กินข้าวบ่ค่อยอยากแซ่บเลยจ้ะ ตอนหมู ลิ้นก็ฮู้รส ฮู้จักเบิดรสหยังรสหยังก็สิว่าก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นนำหยัง มันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บคือเก่า เหมือนกับว่ามันยังเป็นหวัดอยู่แหม แซ่บก็แซ่บแบงสั่นละจ้ะพี่น้องมันมันบ่คือเก่าแหม เสียงรถดังดัง อย่าเผาเบื่อข่อยเด้อพี่น้องเสียงรถมันดังแฮง บักฟักหน่วยพุ่นพุ่นละ แต่โดนโดนแกงท่านเบิดอยู่ ตอนนั้นแกงใส่ไก่มันมานี่แกงใส่หมู อืม ระโยงระยางอยู่ <laughs> อยากสีกตอนปลาแดกเนาะ ปลาแดกในตลาดมันสีกบ่สนิทใจปานใดพี่น้องบ่คือปลาแดกอยู่ในบ้านเจ้าของ บ่คือบ้านเจ้าของเฮ็ด บักสตอในน้อยหน่อย บ่ทันแก่อยู่ น่าสิให้มันแก่ก่อนค่อยตัดมาเนาะ น้อยๆกินมันบ่แซ่บดอกพี่น้องมันขมๆบ่มัน หืม กัดเอาบักแห้งเนาะ ข่อยตักแกงมาบักหลายหนึ่งจนพูนพูนถ้วย มื้อนี้บ่บ่มีคนเฝ้าหน้าร้านให้จ้อย กินไปกันระแวงไปเด้พี่น้อง ส้มบักหุ่งกับเผ็ดแกงกะฮ้อนแหม มื้อนี้ฮ้อนๆเด้อจ้าพี่น้องเงินย่อยเหือยังอยู่ ฝนก็บ่ตก จึงได้เส้นจังยาวแท้ หน่วยนี้มันอ่อน ลองหน่วยนี้เบิ่ง บักสะตอกับบักทุเรียนมาคู่กัน แพงเสมอกันอีหลีพี่น้อง สามหน่วยห้าสิบตลอด <laughs> บักทุเรียนก็บ่เคยลงกัน จากร้อยห้าสิบ อืม หน่วยนี่แซ่บ บ่ขม คนทั้งใต้เขาก็กินทั้งในทั้งเปลือกทั้งในเลย เปลือกมันฝาด ตำบักหุ่งสวงเลย ตำบักหุ่งอีหลีอีหลอ ไว้ <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วจ้าพี่น้อง เริ่มส่วงแล้วข่อยก็ได้ สวง สวงในตำบักหุ่ง กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนมันหิวมันก็ เห็นหยังเห็นอีหยังก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะจ้ะ คือจังข่อยว่าให้หมู่เจ้าฟังนั่นล่ะ หลังจากที่ข่อยเป็นโควิดเซาข่อยกินหยังบ่ค่อยแซ่บคือเก่าแหม พอหิวแห้งๆกินได้คำสองคำจั่งซี้มันก็เริ่มแบบว่า จั่งใดล่ะกินสิบ่ค่อยได้จั่งซี้แหม แปลกแรงแหมจ้ะพี่น้อง แล้วเป็นคือจั่งเราเป็นหวัดเรื้อรังเป็นเป็นหวัดบ่เซานี่แหม สิมีกะแอมกะไออยู่ หมอก็โทรมาถามอาการอยู่เดะจ้ะ ก็เว้าให้เพิ่นฟังอยู่ก็ว่ามีไอมีหยังจั่งซี้อยู่ เพิ่นก็ว่าอั่น มันเป็นอาการหลังโควิดเซาว่าซั้นบางคนไออยู่เป็นเดือนว่าซั้นป๊าดจั่งใดข้อยสิกินข้าวแซ่บบัดนี้ <laughs> จักโรคอิหยังเนาะ ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่ทันเป็นก็อย่าเป็นเด้อจ้าพี่น้อง มันเป็นหนหวยเป็นทรมานจั่งใดดอก แนวกินข่อยก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็บ่เบิดอันนี้ก็ เหลือแต่ตอนบักพริก <laughs> ส่วงวะ กินใหม่ๆก็แซ่บกินไปกินมาอิ่มจ่อยจ้ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่สละเวลาเข้ามากินข้าวแลงนำกันเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า คลิปต่อไปสตอผัดกุ้งเด้อพี่น้อง อย่าลืมมากินนำกันเด้อจ้า